เกาะเต่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีนั้นเป็นแหล่งดำน้ำที่มีชื่อเสียงไม่เฉพาะคนไทยนะคะแต่ว่านักดำน้ำจากทั่วโลกหลั่งไหลมาแต่ละปีหลายพันคนทีเดียวค่ะเมื่อความนิยมสูงสิ่งที่เป็นห่วงกันตามมาก็คือการทำลายทรัพยากรธรรมชาติทั้งโดยรู้เท่าไม่ถึงการหรือบางทีดำน้ำแล้วก็ไปเกี่ยวทำลายเอาปะการังนะคะวิธีหนึ่งที่เป็นที่นิยมในระยะหลังก็คือการสร้างปะการังเทียมขึ้นมาใต้ทะเลเพื่อให้เป็นแหล่งอนุบาลและก็อนุรักษ์ทรัพยากรใต้ทะเลนะคะเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาดิฉันได้มีโอกาสไปสังเกตการพิธีวางเรือหลวงสัตกูดลงไปเป็นแหล่งเรียนรู้เรือหลวงไทยใต้ทะเลที่เกาะเต่ามาค่ะแล้วก็ได้รับการสนับสนุนเฮลิคอปเตอร์แบบเบล
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
212 จากกองการบินทหารเรือให้จัดทำ Sky Report ไปติดตามได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สนับสนุนโดยเครื่องสำอางมิสทีน
ดิฉันอยู่ที่เกาะเต่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงโดยเฉพาะนักดำน้ำจากทั่วโลกนิยมจะมาดำน้ำที่นี่ในแต่ละปีหลายพันคนนะคะนับจากนี้ไปเกาะเต่ากำลังจะมีแหล่งดำน้ำแห่งใหม่ด้วยการใช้วิธีวางเรือหลวงสัตกูดซึ่งเป็นเรือรบที่ปลดประจำการแล้วของกองทัพเรือไทยลงไปสู่ก้นทะเลเพื่อให้เป็นแหล่งอาศัยของสัตว์ทะเลแล้วก็จะเป็นแหล่งดำน้ำที่มีชื่อเสียงต่อไปในอนาคตค่ะเราจะไปสังเกตการณ์กันค่ะ นี่คือเรือหลวงสัตกูดที่เคยปฏิบัติหน้าที่อยู่ในกองทัพเรือสหรัฐแล้วก็เคยผ่านสมรภูมิในสมัยสงครามโลกครั้งที่2รับใช้ราชนาวีไทยมาแล้ว 60 ปีวันนี้เรือหลวงสัตกูดจะได้รับใช้ชาติในภารกิจสุดท้ายที่ยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งคือการเป็นแหล่งเรียนรู้เรือรบหลวงไทยใต้ทะเลที่ก่อนจะวางเรือหลวงสัตกูดลงสู่ท้องทะเลได้มีการปรับปรุงเรือให้อยู่ในสภาพที่เหมาะสมเช่นลอกสีพ่นทรายเพื่อดูรอยรั่วตามแนวท้องเรือภายในตัวเรือก็รื้อถอนสายไฟฉนวนใยแก้วพื้นยางและส่วนประกอบต่างๆที่อาจจะกีดขวางการดำน้ำกำจัดคราบน้ำมันและสารเคมีต่างๆเพื่อให้เรือสะอาดไม่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในทะเลค่ะ ขั้นตอนการวางเรือลงสู่ใต้ทะเลนั้นจะเริ่มจากการลากจูงเรือไปอยู่ในพิกัดที่กำหนดคือห่างจากเกาะเต่าออกไปไม่กี่ร้อยเมตรจากนั้นเริ่มเปิดวาล์วที่ท้ายเรือเพื่อให้น้ำเข้ามายังส่วนท้ายเรือก่อนปล่อยให้น้ำเข้ามาได้โดยรอบและเรือก็จะค่อยๆจมลงจะใช้เวลาประมาณ 98 นาทีค่ะเรือหลวงสัตกูดเป็นเรือยกพลขึ้นบกขนาดเล็กมีความยาว 48 เมตร 86 เซนติเมตร สูง 17 เมตร 50 เซนติเมตรเคยประจำการในกองทัพเรือสหรัฐและเป็นเรือรบที่ผ่านสมรภูมิยุคสงครามโลกครั้งที่ 2 ถึง 3 แห่งคือการรบที่หมู่เกาะปาเลาเกาะอิโวจิมาและเกาะโอกินาวาเรือหลวงสัตกูดเข้าประจำการในกองทัพเรือไทยตั้งแต่ปี 2490 และปลดระวางเมื่อปี 2550 ค่ะ หลังจากปฏิบัติภารกิจทางทหารมาเป็นเวลาถึง 60 ปี วันนี้เรือรบ ลำนี้กำลังจะรับใช้ชาติในการเป็นแหล่งเรียนรู้ใต้ท้องทะเลที่เกาะเต่าจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยความร่วมมือของบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน หรือปตท.สผ.กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง และกองทัพเรือ เพื่อสร้างแหล่งดำน้ำแห่งใหม่ที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ และจะดึงดูดนักดำน้ำให้มายังบริเวณนี้แทนจุดดำน้ำอื่นๆ ซึ่งสำรวจพบว่าปะการังเสื่อมโทรมลง และหลายพื้นที่เกิดภาวะปะการังฟอกขาวอีกด้วยค่ะ และนี่ก็คือขั้นตอนการวางเรือสัตกูดลงเป็นแหล่งเรียนรู้เรือหลวงไทยใต้ทะเลบริเวณเกาะเต่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ โสมนจันทร์กลมถ่ายภาพ สายสวรรค์ขยันยิ่ง สกายรีพอร์ตรายงาน
เดี๋ยวพอปะการังขึ้นคุณสายสวรรค์ก็จะดำน้ำ